Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์นัดเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ และวันนี้นัดก็มีรถ Toyota Yaris Ativ มาแนะนำนะคะ อยากบอกว่าคันนี้รถสวยมากๆเลยค่ะ สภาพป้ายแดงมากๆเลย จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมรถกันได้เลยนะคะ สำหรับรถยนต์ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง J ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เป็นสีขาวซึ่งเป็นสีที่ลูกค้าหลายๆท่านตามหาอยู่เลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ จัดแคมเปญลดราคาเหลือ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จากเดิมราคา สามแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ สภาพรถจะดูใหม่มากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพป้ายแดงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราชมรถกันดูนะคะ ภายในตัวรถจะมีสภาพใหม่มากๆเลยค่ะ ลูกค้าดูจากเบาะแล้วก็คือผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยค่ะ ภายในตัวรถก็จะมีขนาดกว้างนะคะ คันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรเองค่ะลูกค้า ซึ่งถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากเลยค่ะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็จะมีขนาดกว้างขวางมากๆเลยค่ะ สามารถเก็บของได้แบบจุใจ แถมยังมีชุดซ่อมยางฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างได้เลยค่ะ หรือกดติดตามเพจได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ